สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนนี่นะคะ สัมผัสจิตนะคะ อาจารย์ดูดวงเกี่ยวกับไพ่ป๊อกค่ะ แล้วก็สัมผัสจิตดวงชะตาแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะแก้ไขดวงชะตาเรายังไงอะไรเงี้ย อยู่ที่เขาจะมาบอกให้อาจารย์ แล้วก็เป็นผู้ชี้ทางให้ทุกคนไปในทางที่ถูกต้องเลยค่ะ คนเราบางทีมีวิบากกรรมอะไรเราต้องแก้ไขแบบไหนเนี่ย อาจารย์ก็จะมาบอก แล้วก็ส่วนมากอาจารย์ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงวิญญาณนะคะ บางคนอะดวงวิญญาณอย่างคนอะเราคุยกันได้ แต่ดวงวิญญาณเวลาทุกข์อะเขาจะไปคุยกับใคร เพราะมันไม่มีใครเห็นเขาอะ นอกจากเขาจะมาคุยกับอาจารย์อย่างอาจารย์สัมผัสได้ บางคนก็ ผูกคอตาย บางคนก็ตายเพราะความรัก บางคนก็ตายเพราะอารมณ์ชั่ววูบอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอมาคุยอาจารย์ปุ๊บอาจารย์ก็จะสัมผัสว่าเขาต้องการแบบไหนยังไง เขาจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายค่ะ ในวันนี้อาจารย์จะมาทำพิธีดวงพิชัยสงครามนะคะ แล้วก็ดวงชัยชนะ บางคนดวงชะตาเนี่ยเราต้องเสริมพลังด้วยดวงตัวของเราเองมากๆนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรเสริมเลยอะ ยากที่จะแก้ไขเวลาดวงที่เราตกมาจะตกไปเลย บางคนดวงต้อง มันมีวิบากกรรมเนี่ยมันมีหลายหลายแบบเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาเนี่ยหลายภพหลายชาติถูกไหมคะเราทำกรรมอะไรมาบ้างเราไม่รู้หรอก แต่ทีนี้บางคนทำธุรกิจแล้วทำไมถึงชีวิตติดขัดมากขยันมากแล้วทำไมถึงชีวิตติดขัดแล้วทำไมถูกโกงตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจารย์ก็จะมีวิธีแก้ไขด้วยมาเสริมดวงชะตา การเสริมดวงชะตาของอาจารย์เนี่ยณเวลานี้คือมาจูเทียน จูเทียนถ้าคนไหนมีวิบากกรรมอะไรเนี่ยอาจารย์ก็ จะคุยให้ว่าคนอะทำกรรมอะไรมาในชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไมคือชีวิตเธอติดขัดอะไรอ๋อเขาจะมาบอกเลยว่า คนโกงเขามาในชาติอดีตชาติอะอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้วจะทำไงเธอจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้แล้วก็ต้องต่อรองกันไปนะคะแต่อาจารย์บอกเลยว่ากรรมแก้กันไม่ได้แต่เราสามารถเบาลงได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีแก้ไขตรงนี้ก่อนและถึงจะทำอะไรก็สำเร็จง่ายค่ะในวันนี้เป็นวันที่19วันที่19และ9นาฬิกาที่อาจารย์จะทำพิธีเนี่ยเป็นวันที่เบื้องบนบอกมาเลยว่าเขาให้มาทำในเวลานี้มันเป็นด่วนชัยชนะแล้วก็จะเบิกทรัพย์เบิกเงินกับเทวดาทั้งหลายและอาจารย์ก็จะอัญเชิญเจ้าเทวดาทั้งหมดเลยค่ะว่าอัญเชิญแล้วก็มาสวดชะตาให้พวกเรานะคะทีนี้ก็พอเราจะอัญเชิญเสร็จปุ๊บก็พระก็จะมาสวดให้เราพอสวดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะสวดพิชัยสงครามค่ะ ชนะสงครามก็คือถ้าเราสวดตรงนี้พลังมันจะเกิดขึ้นกับเรา พอเกิดขึ้นกับเราเสร็จปุ๊บเนี่ยดวงชะตาเราก็อะไรที่ติดขัดเนี่ยมันก็จะดีขึ้นทางก็จะได้เปิดนะคะพอทางเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยดวงชะตาก็จะมาบอกกับเราเลยว่าอ๋อคนนี้มีกรรมอะไรมาบ้างยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วพอทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยแล้วพอหลังจากนั้นนะชีวิตทุกคน จะดีขึ้นแน่นอนนะคะและขอบคุณทุกดวงที่ฝากดวงกับอาจารย์แอนนี่อาจารย์แอนนี่สัญญาว่าจะดูแลทุกคนต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
จริงๆพอทำแล้ว feedback กลับมาอย่างบ้างครับจากคนที่เขาได้มาจุดเทียน
บางคนอ่ะ feedback กลับมาดีมากนะคะแล้วก็ค้าขายดีแล้วเขาอยากได้งานก้อนใหญ่ครั้งก่อนหน้านั้นอ่ะเขาอยากได้เงินเขาไปประมูลงานมาแล้วเขาไม่ได้สักทีเขาขอมาตั้งหลายปีแล้วเขาได้งานใหญ่กลับมาเลยค่ะเพิ่งได้ไปแล้วก็เพิ่งมาแก้บนตรงนี้เลยค่ะอันนี้คือ feedback กลับมาแล้วบางคนอ่ะเกี่ยวกับเรื่อง เจ้ากรรมนายเวรที่แม่เขาป่วยค่ะแม่เขาป่วยใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้เขาป่วยแบบติดเตียงอะคุยไม่ได้เลยและพอจุดครั้งที่หนึ่งแกก็ยังป่วยอยู่แล้วก็พอครั้งที่สองแกก็ยังป่วยอยู่แล้วพอครั้งที่สามแกอยู่ดีก็แกดีขึ้นอ่ะดีขึ้นตรงที่ว่าแกพูดได้อารมณ์ดีเลยแต่มาคนละคนเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยนะคะใช่ค่ะประมาณนี้
และจริงๆถ้าบอกเรามันแก้ไม่ได้แล้วเจ้ากรรมนายเวรของเขามาหาเราเองไหมอะ
อ่าฮะ ใช่มีค่ะมีเจ้ากรรมนายเวรมาหาเราเองทีนี้เราก็ต้องมีคาถาหรือเทวดาของเราปกปักรักษานะคะอาจารย์เกือบตายเลยค่ะบางทีมาแก้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาเหมือนเราไปช่วยเขาอะไรประมาณเนี้ยว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องไปวิธีเสริมดวงด้วยตัวเราเองด้วยค่ะประมาณนี้ใช่
อืมวิธีการอ่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าเกือบตายหนักสุดคือเราโดนยังไง
เกินไป เราโดนเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าเขาต้องตายแล้วอะเราไม่ให้เขาคือมันเป็นดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรจะเอาเขาตายและบัญชีดำเลยอะและอาจารย์ก็ไปต่อรองอะเหมือนแบบเหมือนตัวเองอะไป
อืม ครับ
ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายอาจารย์ก็เข้าตัวอาจารย์ก็คือ อาจารย์โดนที่หัวเหมือนกันเขาก็เป็นที่หัว
อืม
ใช่พอเป็นที่หัวเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์สรุปไปเลยแล้วหัวใจเต้นแรงมากและอาจารย์สรุปไปอ่ะอยู่เดียอย่ามาทั่วเขามารับอาจารย์ไปเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็ไปให้ไป เอ้าแล้วเขาก็บอกว่ามันมีคนล่าอาจารย์ไปแล้วอาจารย์บอกว่าเอ้าอันนี้มันคือลงศพนี่ดีแล้วอาจารย์ตายแล้วเหรออาจารย์บอกแบบนี้ใช่บอกว่าเขาบอกว่าให้ไปนอนตรงนี้แล้วเธอจะมีออกซิเจนแต่พูดแบบนี้และอาจารย์ก็ลงไปนอนพอลงไปนอนเสร็จแล้วว่ามีคนหนึ่งอะที่เขาขุดลงศพอะค่ะเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาตายนะ
อืม
อะไรเงี้ยให้กลับไป
อืม
พออาจารย์กลับไปอาจารย์ฟื้นขึ้นมาอ๋อ มันเป็นดวงที่อาจารย์ไปช่วยเขาไว้แล้วเทวดาเราไปช่วยเขาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ต่อชะตาให้เขา
อืม
บางทีก็เข้าตัวเองค่ะ
อืมอย่างเวลามีเราดูดวงเนี้ยมันจะมีใครมาบอกเราเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกอาจารย์จะซื้อจิตใครจะมาเป็นคนบอก
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นแบบบางทีก็ ครูบาอาจารย์ที่อยู่กับอาจารย์เนาะเขาก็มาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาบอกว่าเป็นแบบนี้อย่างนี้นะคนนี้ทำกรรมแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่ดวงไม่เปิดก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนเจ้ากรรมนายเวรอะขวางก็มีอะไรไม่ให้เราเห็นก็มีแล้วแต่ดวงชะตาเขาจะเปิดให้เราเห็นค่ะประมาณนี้
อืมเขามาเป็นรูปร่างไงหรือว่าเขามา
มันแล้วแต่เราทำกรรมอะไรมาอย่างเช่นแบบบางคนมาแบบผีเนี่ยเขาทำให้เสียใจ ทำความรักนอกใจความรักเขาถึงขั้นฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเขาจะมาแบบนั้นเขาจะมาแบบว่าเขาตายเพราะคนนี้ทำให้เขานอกใจเขาเสียใจเขาอะไรเงี้ยบางคนก็จะมาแบบภาพมันขึ้นมาเหมือนเราดูทีวีอะค่ะดูจอขึ้นมาเลยว่าคนอะโกงเขามาอะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้บางคนก็ไม่ใช่ดวงวิญญาณค่ะในบางทีเขาอะเขาทำกรรมมาในอดีตเป็นแบบนี้มันจะหลายรูปแบบเลยค่ะใช่ค่ะ
ที่จริงทุกคนสามารถดูดวงกับอาจารย์ได้ไหมหรือว่า
ใช่ ส่วนมากดูทุกคนเลยนะ
เออเออเออแล้วเขามี
ค่ะ
feedback ไงกลับมาบ้างครับผม
ก็ส่วนมากก็90%เขาบอกมานะ คือ90%ที่ได้เนี่ยไม่ถูกก็มี10%อะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องบอกตรงๆเนาะบางทีดวงมันไม่ตรงกันก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ ไม่เปิดเขาไม่เปิดอย่างนี้
ไม่เปิดก็มีค่ะแต่ว่าที่รู้มาก็90%ที่แม่นะคะใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกมาเนาะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่าง
ใช่
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเราที่เป็นคนดังหรืออะไรอย่างนี้มี
เขาว่ายังไงเขายังไงบ้างที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันที่แบบอาจารย์ดู
เออ ก็ส่วนมากอาจารย์ดูทุกวงการเลยค่ะก็ต้องไม่จะเป็นดาราหรือเป็นนักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมหาเศรษฐีหรือเศรษฐีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ย
เห็นว่าอาจารย์ชอบดูนักการเมือง
ก็ อาจารย์ดูให้เขา ก็แก้ดูให้เขาเนาะบางคนอ่ะเขาวิบากกรรมอ่ะไม่มีใครรู้หรอกเนาะวิบากกรรมใหญ่สุดไม่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แพ้วิบากกรรมอยู่ดีและอาจารย์ก็ไปแก้ไขให้เขาค่ะใช่ ก็
วิบากกรรมกับการที่เราไปแก้ดวงให้เขามันสามารถทำได้ไหมครับหรือว่า
อ่า ก็น่าจะให้เขายอมรับไปแก้ไขให้เขาเสริมทำยังไงได้บ้างให้เขาดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าวิบากกรรมมาแก้กันไม่ได้นอกจากชดใช้แล้วก็อย่างอื่นมาชดเชยด้วยความดีทำความดีอะไรเงี้ยเออพี่ต้องพี่ดวงพี่เนี่ยพี่จะติดคุกนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่ไม่ทำแบบเนี้ยพี่ติดคุกแน่นอนอาจารย์เลยบอกแบบนี้เลย
อืม
พี่ต้องไปแก้ตรงนี้ก่อนคือต้องเมื่อสมมติยกตัวอย่างง่ายๆคุณติดหนี้คุณอะ
อืม
แล้วคนไม่ไปคุยกับเขาอะแล้วคนเฉยอย่างเงี้ยยังไงเขาโกรธถ้าเขาโกรธขึ้นมาเขาจะเอาคุณติดคุกเลยอะแต่ถ้าเราไปคุยกับเขาก่อนอะเขาอารมณ์เย็นแล้วว่าเออคุยกันได้อะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรียกวิธีการแก้กรรมไหมครับหรือว่า
ก็วิธีการแก้กรรมค่ะ แก้กรรมแต่ว่าแก้ไม่ได้ทั้งหมดนะแก้ได้แค่ระดับหนึ่งใช่เราทำยังไงเราได้อย่างนั้นอาจารย์บอกตรงๆเลยว่ากรรมแก้กันไม่ได้อยู่แล้วแต่มันมาเบาลงได้
อืม อืม
ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้เราจะมีบุญสมมติว่าเราต้องติดคุกแล้วอะพอเรามีบุญตัวนี้ช่วยอะไม่ต้องจำเป็นต้องติดคุกเราแค่เสียเงินเราแค่ชดใช้เงินก็ได้อะไรประมาณนี้มันจะมีหลายแบบบางคนต้องตายก็ไม่ต้องตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
อืม อืมคล้ายๆฟาดเคราะห์อยู่ฟาด
ค่ะ จะใครฟาดเคราะห์อะไรประมาณนี้ทุกคนนะเกิดมา มีวิบากกรรมหมดอะ
อ่า
ใช่ไหมคะมีวิบากกรรมหมดแล้วเราไม่ได้แก้ไขจุดเนี้ย มันก็เลยทำให้ยากที่เราจะแก้ไขเราต้องอันนี้สำคัญมากนะคะเราต้องมาแก้ไขตรงนี้ก่อน ที่อาจารย์เห็นและหลายหลายหลายวิธีบางคนมีลูกไม่ได้เพราะเขาทำแท้มาอย่างเงี้ย เขามีลูกไม่ได้เลยอะทำแท้มาอาจารย์ต้องทำพิธีเป็นปีๆเพื่อจะขอร้องขออีกสักครั้งนึงได้ไหมให้เขามีลูกเขาอยากมีลูกอะไรเงี้ย
อืม
พอทำไปปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรยอมอะเขาถึงจะมีได้
แต่เห็นอาจารย์ป๊อปในหมู่นักการเมือง
ค่ะใช่ค่ะบางทีต้องมีเสริมดวงนะคะถ้าเราการเสริมดวงก็มันดียังไง คือทุกคนต้องเสริมเลยแบบว่าสมัยก่อนอะอย่างเขาเรียกว่านะมันต้องมีนักรบเวลาจะออกรบออกสู้อะค่ะ เราต้องมี ในวิชาเขาเรียกว่าแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราไม่มีวิชาตรงเนี้ยดูยิงแบบตายตายง่ายอะไรเงี้ยเราต้องมีวิชาป้องกันตัวเองบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ก็
แล้วถ้าพูดแล้วถ้าพูดในแง่ของ
ค่ะมา